ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูเป็นไม้นะครับเป็นไม้ไทย หนึ่งในไม้ตระกูล มอกกานีนะครับ อยู่ในสายพันธุ์สปีชีส์เดียวกันนะครับ ก็เป็นไม้สะเดาเทียมนะครับอีกไม้ชนิดหนึ่งที่ผม จะนำมาใช้ทำเป็นคอนะครับวันนี้ก็พามาดูครับ ไม้พวกนี้ก็อายุประมาณสองปีแล้วครับที่ โดน นำมาแล้วก็ ตั้งไว้นะครับให้แห้งเป็นท่อนนะครับ ก็มีการ ผ่านะครับ ในส่วนนี้ก็ไม่ใช่เป็นไม้ของผมนะครับก็แค่พามาดูเฉยๆนะครับ ก็ ให้ดูลวดลายอะไรพวกนี้นะครับ ลวดลายของไม้นะครับ ก็สีนะครับสี สีบางท่อนก็ออกไปแดงนะครับแล้วก็บางท่อนก็มีลาย มีลายเป็นไอ้คอรี่ครับเป็นลายคอรี่นิดหน่อย ก็ให้ดูกันนะครับในส่วนนี้ก็ เจ้าของได้ทำการผ่าไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็มีทั้งสีแดงแล้วก็ออกเชิงขาวอะไรพวกนี้ครับก็ ผมพามาดูเรื่อยๆนะครับก็ ขนาดต้นก็ใหญ่นะครับ วัดรอบประมาณสามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับ ก็ใหญ่ใหญ่กว่าถังสองร้อยลิตรนะครับก็ ในส่วนของการผ่านะครับในส่วนนี้ก็ เจ้าของได้ผ่า ฝานหมูนะครับเป็นอ่า ท็อปหน้าโต๊ะนะครับเป็นท็อปโต๊ะ ไม้ในส่วนนี้ก็คือแห้งนะครับก็คือ นำไปเก็บลดความเครียดอีกประมาณหนึ่งเดือนก็สามารถ ใช้งานได้แล้วครับ ในส่วนนี้ ผมยังไม่เอามาทำไม้เป็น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 ไม้กีตาร์นะครับเพราะว่าไม่มีลายคอรี่นะครับ ก็วันนี้ก็ มาให้ดูนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้าจะเป็นมาเป็นไม้กีตาร์ก็น่าจะประมาณส่วนนี้นะครับเป็นการย่นของไม้นะครับ ทำให้เกิดลายแปลกๆนะครับก็อาจจะมี นำมาทำไม้เขาเรียกว่า ไม้หลังนะครับ แบบข้าง ด้วยก็มี ไม่เยอะนะครับเพราะว่า อ่ามันเขาเรียกว่ามีน้อยนะครับ ก็ผมพาขึ้นมาดูนะครับก็เป็นกองนะครับ เพราะในโซนโน้นนะครับ โซนนู้นก็ เยอะนะครับ ก็ให้ดูกันนะครับ ในส่วนของต้นที่อ่าจะ ทำการผ่านะครับในต้นนี้ ผ่าแล้วก็ทำงานของผมนะครับ ก็ลายที่เกิดการย่นนะครับ พวกที่เกิดการย่นประมาณนี้ก็จะออกในรูปแบบของ จะจะพาไปดูลายครับ ออกย่นประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้ใส่นะครับไม่ได้ใส่เปิดลายก็ เห็นไม่ชัดครับก็ประมาณนี้ ครับวันนี้ก็มาให้ดูคร่าวๆนะครับหนึ่งในตระกูลไม้ มอกกานีนะครับตระกูลเดียวกันนะครับแล้วก็ มีความ แข็งและเหนียวกว่านะครับ เหมาะแก่การทำ เรียกว่า ไม้คอนะครับ ก็ท่านที่สนใจก็ สอบถามได้นะครับในส่วนนี้ก็ไม่ไม่ได้เป็นไม้ของผมนะครับก็ ท่านใดที่อยากได้อาจจะเป็นอ่ะขนาดสี่คูณสี่นิ้วนะครับเอา นำไปทำคอได้สองชิ้นหรือว่าเอาเป็นทำเป็น คอสามชิ้น ก็ได้นะครับ ก็ไม้ อ่าเขาเรียกว่าไม้โตนะครับไม้โตมีความแข็งแรงนะครับไม้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นขนาดเล็กนะครับท่อนใหญ่ๆหมดเลยนะครับก็ที่นำมา ก็เป็นไม้แก่จัดนะครับก็ให้ความแข็งแรง ก็ไม่แพ้มอกกานีด้วยนะครับ ก็การถ่ายทอดเสียงก็ดีนะครับ จากที่ผมลองมานะครับ วันนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับก็สวัสดีครับ